หมุนเงินหมุนทองคาถาบูชาหลวงปู่หมุนเปิดโชคเปิดลาภเรียกเงินเข้ากระเป๋าสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านพบกันทางช่องไลฟ์สาระ Channel กันอีกเช่นเคยครับในวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับกัลยาณมิตรที่เคารพหลวงปู่หมุนทิตะสีโลฉายาพระอมตะเถระห้าแผ่นดินแห่งวัดบ้านจานอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษเป็นพระที่ประชาชนให้ความเคารพนับถือซึ่งในวันนี้ไลสาระ Channel น้อมนำเสนอคาถาบูชาหลวงปู่หมุนทิตะสีโลมาฝากท่านผู้ฟังเก็บไว้ท่องเพื่อหมุนดวงหมุนโชคหมุนลาภลองมาติดตามรับฟังกันครับให้ท่องนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะยะจงได้จงมีพุทธปฏิเสวาโสปฏิเสวามิหลวงปู่หมุนทิตะสีโลมหาลาโภปูเชมิตัวกูลูกพระพุทธองค์ภูสิทธิ์ภูธงองค์อาจไม่ประมาทครูพบรอยก้มดูเจอครูกราบไหว้กัลยาณมิตรที่เคารพหากจะบูชาหลวงปู่หมุนต้องจุดธูปกี่ดอกหากขอให้หลวงปู่ช่วยเหลือสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้จุดธูปสิบหกดอกก่อนท่องคาถาบูชาหลวงปู่หมุนต่อด้วยคำว่าหลวงปู่หมุนทิตะสีโลมะอะอุหลวงปู่หมุนทิตะสีโล อุอะมะข้าพเจ้าให้บอกชื่อนามสกุลขอหลวงปู่หมุนทิตะสีโลได้โปรดช่วยเหลือข้าพเจ้าให้บอกชื่อนามสกุลเรื่องหรือปัญหาที่เจอหลังจากนั้นให้ตั้งจิตภาวนาขอพรแล้วกล่าวคำว่าสาธุสาธุสาธุแล้วนำธูปไปปากนอกบ้านในที่แจ้งทำกลางวันหรือกลางคืนก็ได้กัลยาณมิตรที่เคารพหลวงปู่หมุนทิตะสีโลนามสกุลเดิมศรีสงครามเกิดเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ณ บ้านจานอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษบิดาชื่อดีมารดาชื่อหัวครอบครัวมีอาชีพทำไร่ทำนาตามประสาชาวบ้านเมื่อหลวงปู่หมุนมีอายุ ยี่สิบสาม ปีพ.ศ. สองพั พันสี่ร้อยหกสิบ ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุได้รับฉายาว่าทิตะสีโลแปลว่าผู้มีศีลตั้งมั่นโดยมีหลวงพ่อศรีดาเป็นพระอุปัชฌาย์บวชแล้วอยู่จำพรรษาได้ศึกษาเล่าเรียนอักษรไทยอักษรขอมฝึกพระกรรมฐานจากพระอุปัชฌาย์และครูบาอาจารย์ในเขตใกล้เคียงอยู่หลายพรรษาจึงออกแสวงหาความรู้กับครูบาอาจารย์องค์อื่นๆต่อไป วาจาสิทธิ์ของหลวงปู่หมุนที่ได้กล่าวไว้ก่อนละสังขารซึ่งลูกศิษย์และชาวบ้านต่างจดจำไว้ติดหูคือของของฉันสร้างเองกับมือใครมีไว้บูชาจะหมุนโชคหมุนลาภทำมาค้าขึ้นไม่มีวันจนประกอบสัมมาอาชีพใดก็รุ่งเรืองจะเริญราบยศสรรเสริญจะมีชื่อเสียงหอมขจรขจายขอให้เป็นคนดีคิดดีทำดีละเว้นชั่วคุณพระจะรักษาเทวดาจะคุ้มครองแม้นว่าฉันตายไปของของฉันจะขลังกว่านี้อีกหลายเท่าน้ำลายไอปากลมปราณที่ประจุลงไป ด้วยพลังจิตอันเข้มขลังของฉันย่อมเป็นหนึ่งบ่เป็นสองครบเครื่องเป็นองค์พระที่ดีทั้งนอกและในฝากไว้ในแผ่นดินให้เรื่องชื่อลือนามลือเรื่องถึงเมืองแมนหลวงปู่หมุนทิตะสีโลท่านได้มรณภาพลงอย่างสงบด้วยโรคชราเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สิริรวมอายุ หนึ่งร้อยเก้า ปีพรรษา แปดสิบเจ็ด และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงสำหรับวันนี้จะเริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ